สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเรามาแกะกล่อง PamBox นะคะของเดือนตุลาคมกันแล้วก็มารีวิวของเดือนที่แล้วด้วยนะคะเดือนกันยายนนะคะถ้าอยากทราบว่าเดือนที่แล้วคิดอย่างไรยังไงบ้างแล้วก็เดือนนี้มีอะไรบ้างนะคะกล่องนี้ตื่นเต้นมากค่ะแล้วค่ะของเดือนที่แล้วนะคะนอกจากที่จะใส่กล่องมาแล้วเนี่ยเขาก็เปลี่ยนมาเป็นใส่ของในถุงกำมะหยี่สีดำแบบนี้ด้วยนะคะแทนที่จะมีพวกแบบกระดาษขยุกขยุยนะคะที่แบบพิมพ์ไม่ค่อยชอบก็เปลี่ยนเป็นนี้ก็เลยหนึ่งเลยประทับใจนะคะแล้วก็ของที่มาในเดือนที่แล้วนี่มีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะคะ1
ของชมได้เลยค่ะ
2 3 4มาไล่กันไปทีละชิ้นเลยเนาะชิ้นแรกนะคะเป็นเจ้า Shiseido Bio Performance นะคะกระปุกเป็นหน้าตาแบบนี้ คล้ายๆของไซส์จริงเขาอะค่ะไซส์จริงเขาก็จะเป็นหน้าตาอะไรแบบนี้นะคะเปิดมาเนื้อครีมเข้มข้นมากคือเรียกว่า กลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนแป้งเด็กอะไรแบบนี้นะคะทาลงไปแล้วเนี่ยผิวนุ่มทันทีเลยแล้วก็ เหมาะสำหรับคนผิวแห้งสำหรับพิมนะผมรู้สึกว่านี้เหมาะสำหรับคนผิวแห้งมากอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ใช้แล้วประทับใจนะคะราคาค่อนข้างสูงค่ะคือ 50 ml 4,400 บาทนะคะอันที่2จะเป็นของคลินิกนะคะอันนี้อุตส่าห์เก็บกลับเข้ากล่องเหมือนเดิม <laughs> เฟกมากนะคะอันนี้ขนาด 7 ml ด้วยกันก็ให้ปริมาณมาเยอะทีเดียวนะคะแล้วก็เนื้อเขาเนี่ยจะเป็นครีมเข้มข้นนะคะแต่จะไม่หนาเท่าของ Shiseido เมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ก็เรียกว่ายังคงเหมาะกับช่วงนี้ช่วงฤดูหนาวแบบคนผิวแห้งนะคะอันนี้เป็น Repair Wear Up Lifting คือแบบช่วยยกกระชับอะไรด้วยนี่เป็นอีกหนึ่งอันนะคะที่ใช้แล้วก็ประทับใจมากมาถึงกลุ่มอันที่3นะคะที่3จะเป็นของ L'Occitane โดยที่ให้มาเป็นแบบซองๆนะคะคือจะเป็นเกี่ยวกับเส้นผม3ซองเป็นแชมพูเป็นมาสก์แล้วก็เป็น ครีมนวดผมนะคะแล้วก็อีกซองหนึ่งเนี่ยจะเป็น body milk เป็น body lotion อะไรแบบนั้นเถอะแล้วก็เป็นกลิ่นกุหลาบนะคะ3อันนี้เนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่าก็นุ่มดีนะคะแต่ว่าไม่ได้รู้สึกโอ้โหพิเศษมากอะไรประมาณนั้นนะใช้แล้วโอเคไม่เหมือนของ Kiehl's นะคะที่พิมพ์ได้เอามาลองที่มันผสม argan oil นะสุดยอดเลยอันนี้ก็เลยใช้แล้วก็โอเคแต่ก็คือแบบไม่ถึงกับตื่นเต้นอะไรมากมายค่ะแต่อันที่ตื่นเต้นจะเป็นอันนี้มากกว่าที่เป็น body milk and body lotion อันนี้นะคะกลิ่น rose คือเพราะว่าปกติเนี่ยพิมพ์ชอบโลชั่นที่เป็นกลิ่น rose อะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วเนื้อมันดีมากคือแบบนุ่มทาแล้ว happy มากๆคือจาก4ซองนี่คือโดนใจเป็น1ซองนะคะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็นของเอิบจะเป็น hand cream นะคะ Eastern Treat นี้ Aromatic Hand Cream นะคะครีมทามือข้าวมะลิ มะลิอีกแล้ว <laughs> คือทุกครั้งที่ได้เนี่ยนะคะก็จะเป็นมะลิมะลิมะลิแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยค่ะเขามี voucher นะ1อัน1ใบให้ไปรับแบบนี้เลยค่ะอีก1ชิ้นนะคะที่เคาน์เตอร์เอิบได้โปรดสังเกตอ้าวแล้วทำไมยังมีได้อีกนะคะใบนี้เพราะว่าพยายามไปรับ2รอบ3รอบก็ไม่ได้รับสักทีนะคะคือแบบว่าพนักงานไม่อยู่พนักงานกินข้าวพนักงานไม่เคยอยู่ที่เคาน์เตอร์เอิบเลยไม่ทราบเป็นเพราะอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมันก็ระบุวันหมดอายุไว้นะคะ 31 ตุลาคม เพราะฉะนั้นพิมก็เลยพลาดที่จะรับนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ไปแล้วไม่ได้รับของที่ควรจะได้รับจากกล่อง Beauty Box นะคะคือผิดหวังกับเคาน์เตอร์ พอสมควรที่พารากอนนะเพราะว่าไม่มีพนักงานมาดูแลเลยนะคะมาละจบของเดือนที่แล้วก็คือประทับใจจริงๆแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 อันนะคะมีของ Shiseido ของคลินิกนะคะ Repair Wear แล้วก็มีเจ้าอากาศ ของ L'Occitane อันนี้นะคะกลิ่นกุหลาบอันนี้เนี่ยอยากจะไปซื้อไซส์จริงมาใช้เลยเพราะมันหอมมากนะคะชอบกลิ่นประมาณนี้มาดูของเดือนนี้กันบ้างนะคะของเดือนนี้ยังมาในกล่องอยู่เดือนนี้ของค่อนข้างเยอะเปิดแบบถือกล่องก็รู้สึกเฮ้ยกล่องนี้หนัก นะคะเดือนนี้เขาเป็นอะไรกันแล้วก็ยังคงนะคะใส่ของมาใน ถุงกำมะหยี่ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้พิมมีซองกำมะหยี่2อันละนะคะเดือนนี้มีของมากมาย1 2 3 4 5มีมาให้ถึง5ชิ้นด้วยกันนะคะ ไล่ให้ดู1 2 3 4 5นะคะคือเรียกว่าใช้ได้เยอะเลยมาดูชิ้นแรกก่อนเลยนะคะชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยนะคะจะเป็นของคาแรงมาในรูปแบบเป็นแบบ book แบบนี้นะคะคือข้างในเนี่ยจะมีทั้งหมด7ซองด้วยกันนะคะคือแต่ละ1ซองเนี่ยคือใช้1ครั้ง1วัน1 2 3 4 5 6 7นะคะเป็นตัวใหม่เป็น Double Serum Complete Age Control Concentrate นะคะคือเรียกว่าส่งมาไม่รู้ว่า ตามกรอบอายุด้วยหรือเปล่านะคะเพราะ Age Control Concentrate เลยนะคะก็เข้าใจว่าน่าจะ1ซอง1 ml นะคะก็7ซองก็7 ml แล้วเขาก็ระบุบอกมาในนี้เลยค่ะว่า7วันหลังการใช้เนี่ยผิวจะดูสุขภาพดีแข็งแรงเรียบเนียนมากขึ้นนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าใช้อันนี้ครบ7วันเนี่ยก็น่าจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของใบหน้าเลยอันนี้ก็ขนาดเต็มของเขาเนี่ยค่ะ30 ml ราคา 3,700 บาทอันนี้ให้มา7 ml ก็ไม่น้อยนะมาถึงอันที่2นะคะเป็นกลุ่มของ Product ของยี่ห้อนี้อีกแล้วนะคะเป็นของ L'Occitane นะคะก็คือจะมาเป็น กลุ่ม Face แล้วก็กลุ่ม Body นะคะก็คือจะมาเป็น Body เนี่ย2ซองนะคะซองหนึ่งจะเป็น Almond Shaping Delight คือแบบทาเพื่อกระชับผิวกายนะคะแล้วก็อีกซองหนึ่งจะเป็น Almond Milk Concentrate คือทาเพื่อให้ผิวเนี่ยชุ่มชื่นนะคะขนาดซองหนึ่งเนี่ยคือ8 ml ใช่8 ml นะคะก็คืออยากลองในใจรู้ก่อนอยู่แล้วนะคะว่าไอตัวที่เป็น เพื่อยกกระชับผิวร่างกายเนี่ยคงยังไม่ทันเห็นผลแล้วเพราะมันแค่8 ml นะคะแต่ไอตัวที่เป็นโลชั่นเนี่ยอยากจะลองเพราะอยากจะรู้ว่ามันจะดีเหมือนกับเจ้าโรสนี้ไหมนะคะ แล้วก็มาถึงอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็น face นะคะ2อันนี้ อันนึงที่เป็นรูปกระปุกกระปุกอันนั้น2อันนี้จะอยู่ในลายเดียวกันนะคะคือลาย Immortal Divine อันด้านที่เป็นกระปุกอันนี้ค่ะจะเป็นครีมส่วนอันนี้จะเป็น eye นะคะเป็น eye cream ก็คือเขาบอกว่าเป็นสูตรเข้มข้นนะคะช่วยฟื้นฟูความอ่อนเยาว์ผิวหน้าอย่างมีประสิทธิภาพก็เลยคิดว่า อันนี้คงต้องลองแล้วขนาดบรรจุแต่ละซองนะคะขนาด1 ml ด้วยกันก็คงใช้ได้แป๊บหนึ่งนะคะอาจจะถ้าเกิดว่ามันดีจริงมันก็จะน่าจะเห็นผลได้ทันที มาถึงอีกอันนึงยังเป็นของค่าแรงอยู่นะคะแต่ว่าอันนี้จะมาเป็นแบบเป็นหลอด เล็กแบบ sample นะคะ ปกติเคาน์เตอร์ Clarins เนี่ยเขาก็น่ารักนะ ไม่ค่อยงก sample เท่าไหร่ คือจากที่สังเกตมาเนี่ยนะคะเวลาบัตรเครดิตส่งมาให้รับหรือส่ง voucher ส่งคูปองส่งอะไรอย่างเงี้ยมาที่บ้านให้ไปรับนะคะ ก็จะไม่เคยงกอะ่ะ คือให้ตลอดนะคะ แล้วพนักงานก็ดูแลดีพอสมควร อันนี้จะเป็นของ Clarins นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Multi Active Day Early Wrinkle Correction Cream เรียกว่าใครที่มีริ้วรอยเล็กๆ ที่กำลังจะเริ่มมาแล้วอะนี่ก็คือน่าจะเหมาะนะคะ แล้วก็ขนาดก็โอเคนะคะ ml ใช้ได้เลยทีเดียว อันที่ตื่นเต้นมากสุดเพราะว่า เข้าใจว่าเดือนหรือ 2 เดือนก่อนเนี่ย กล่องของคนอื่นเนี่ยได้กันไปนะคะ แล้วปรากฏว่าพิมเปิดกล่องตัวเองมาพอไม่ได้ก็เกิดอาการผิดหวังอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอายไลเนอร์ของ Coslux นะคะ เป็นอายไลเนอร์ก็คือยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ แต่หัวของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ หัวเขียนง่ายนะคะ คือพิมพ์เคยใช้ของ Coslux อยู่แล้ว แท่งหนึ่งแบบนี้เลยสไตล์นี้เลยนะคะ เหมือนกันเพี้ยๆมันอย่างวันนี้พิมก็ใช้เขียนกัน คือมันเส้นมันค่อนข้างเล็กก็สามารถจะเข้าตรงช่วงหัวตาได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถตวัดไอหา cat eye อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณชอบ cat eye เส้นเล็กๆนะคะ อันนี้ใช้ได้เลยนะอันนี้เป็นไซส์จริงนะคะ ขนาด200เนี่ย250 บาท แล้วก็ควินมี่ พิมไม่แน่ใจอ่านคินมี่หรือควินมี่นะคะ เขาเป็น BB นะคะสำหรับร่างกายนะคะ เขาเรียก BB Body White Makeup สีที่เขาให้มันเนี่ยคือสี Pink Tone Gold Glitter นะคะ เป็น Whitening UVA UVB SPF 40บวกบวกสำหรับร่างกายนะคะ ตัวพิมพ์เองเนี่ยลองมาแล้ว คืออันนี้เคยได้กับ Beauty Box ยี่ห้ออื่นมาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้หลายหลายหลายเดือนผ่านไปแล้ว ก็คือว่าเนื้อมันจะแบบ ข้นมาก เพราะนั้นเวลาที่ลงเนี่ย คุณต้องแบบกระจายอย่างดีเลยอะหรือไม่ก็ ผสมกับโลชั่นตัวอื่นที่ทาอยู่แล้วนะคะ ที่มัน เขาเรียกว่าที่เนื้อมันเหลวนิดนึงมันจะได้มาช่วยกระจายเจ้าตัวนี้ค่ะลงไปได้ดีมากขึ้นนะคะ แต่คือถามบอกว่าทาเดี่ยวๆได้ไหมได้ แต่บางทีเกลี่ยมันอาจจะเกลี่ยยากนิดนึงนะคะแล้วมันก็ทำให้ ไม่ทำให้รู้สึกดึกอะไรมากมาย แต่อย่างเงี้ยพิมเห็นเลยว่ามี glitter กริบกริบกริบนะคะเพราะอย่างที่เขาบอกเขามี gold glitter ด้วย อันนี้ก็เป็นไซส์จริงนะคะที่ให้มา80 ml ราคา 520 บาทนะคะ ราคาระบุที่หลังขวดเลยแล้วก็ในนี้ด้วย กล่องนี้นี่คือแบบของเยอะมาก แล้วก็ คุ้มมากคือออกมาเนี่ยพิมพ์รวมมูลค่าน่าจะได้สัก 2,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็สำหรับ voucher ในนี้นี่ก็จะมีเป็น voucher ของ Coslux นะคะให้ไปแลกซื้ออายไลเนอร์ของเขาอันที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ ในราคา 199 บาทได้นะคะ แล้วก็มีบอกเกี่ยวกับ skincare line ของเจ้า L'Occitane ที่ให้มา แล้วก็มีอันนี้ค่ะเป็น voucher ให้เอา voucher นี้ไปเรียนรู้เทคนิคการดูแลผิวนะคะ ที่เคาน์เตอร์ของ Clarins ได้นะคะอันนี้คือมูลค่า 1,500 บาทก็โทรไป บุ๊กวันเวลากันก่อนได้เลยนะคะก็หมดเขต30พฤศจิกายน <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่านะคะแต่ถ้าเกิดอันนี้คือ ไม่แน่ใจจริงๆเพราะว่าของพวกนี้ถึงเวลาพอโทรไปนัดสาขาที่ใกล้บ้านนี้เต็มอันนู้นเต็มก็บางทีเนาะแล้วแต่ของคราวที่แล้วอย่างที่บอกคือไม่ไปไม่ทันนะคะไปรับไม่ทัน เอาละค่ะของเดือนนี้นะคะจากที่พิมเห็นเนี่ยอันที่พิมคิดว่าประทับใจแน่นอน ก็จะเป็นของ Clarins ทั้ง2ชิ้นนะคะที่เป็น double serum แล้วก็ที่เป็นครีม อันนี้นะคะ Early Wrinkle แล้วก็แน่นอนเจ้า Cosrx อันนี้นะคะ อายไลเนอร์เพราะว่าของที่ใช้อยู่ของ Maybelline มันกำลังจะหมดแล้วแล้วก็กำลังคิดอยู่จะไปซื้อแต่ไอ้เจ้าเนี่ยพิมไม่แน่ใจว่ามันขายที่ไหนหรือว่ามันขายอยู่ในห้างอยู่แล้วนะคะแต่ตัวเองเนี่ยหาไม่เจอ อีกอันนึงที่อยากจะลองมากก็คือจะเป็น อันนี้ค่ะของ L'Occitane ที่เป็นโลชั่นนะคะที่โลชั่นบำรุงผิวเพื่อจะเอามาเปรียบเทียบกับตัวนี้ของเดือนที่แล้วนะคะว่าอันไหนที่มันดีกว่ากันนะคะเอาละค่ะก็เดือนนี้ก็จบลงไปเท่านี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเดือนหน้าค่ะว่าของเดือนนี้ที่ส่งมาให้และทดลองใช้แล้วรู้สึกอย่างไรนะคะแล้วก็เดือนหน้าที่ส่งมาจะมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ